สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สี่สิบเก้าบาท ดอท คอม นะคะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสติกเกอร์นะคะ สติกเกอร์แปะสินค้านะคะ หรือสติกเกอร์กันน้ำนะคะ ที่เราเนี่ยได้ให้บริการมายาวนานแล้วนะคะ แล้วก็พยายามที่จะทำคลิปนะคะ ที่เป็นความรู้แล้วก็แชร์ให้กับคุณลูกค้าหรือผู้ที่สนใจนะคะ ที่กำลังจะทำสติกเกอร์นะคะ รวมถึงนะคะ คลิปวันนี้อีกเช่นเคยค่ะก็นำมารีวิวแล้วก็แชร์นะคะ แชร์เป็นความรู้ให้กับทุกท่านนะคะสำหรับในคลิปวันนี้นะคะที่เห็นค่ะเป็นสติกเกอร์ค่ะ เป็นสติกเกอร์แปะ กระปุกน้ำพริกนะคะ กระปุกน้ำพริกที่เราขายกันอยู่นี่แหละค่ะ แล้วก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าเราเนี่ยไม่ได้รับออกแบบนะคะ แต่ว่าเรานะคะรับไฟล์ที่ลูกค้าออกแบบมาเองแล้วก็สั่งปริ้นนะคะอย่างตัวอย่างในรีวิววันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานจากลูกค้านะคะ ที่ออกแบบมาเองนะคะทำไฟล์มาเองเลยนะคะ แล้วก็ส่งไฟล์มาให้ทางร้านจัดปริ้นค่ะ เป็นสติกเกอร์ pvc กันน้ำ ขั้นต่ำของเรานะคะในการสั่งปริ้นนะคะ เริ่มต้นที่หนึ่งตารางเมตรจะได้เยอะๆแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะหนึ่งตารางเมตรนะคะ ส่วนจะได้จำนวนดวงเท่าไหร่นะคะขึ้นอยู่กับขนาดนะคะ ขนาดที่บอกคือขนาดของสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้นะคะ อย่างเงี้ยยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าก็สามารถสอบถามกับทางร้านก่อนได้ว่าถ้าทำขนาดเท่านี้จะได้จำนวนดวงเท่าไหร่ในหนึ่งตารางเมตรนะคะ เริ่มต้นสั่งที่หนึ่งตารางเมตรนะคะ ไม่ได้คิดเป็นดวงนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านอาจจะไม่ได้ดูคลิป แล้วก็ทักไปหาเรา แล้วก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยอาจจะไม่ตรงตามที่ลูกค้าจะสั่งนะคะ สำหรับนะคะสำหรับตัวนี้นะคะปริ้นนะคะด้วยขนาดสองนะคะ ความสูงอยู่ที่สองเซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ห้าเซนติเมตรค่ะ จำนวนดวงออกมาก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ ได้มากถึงน่าจะอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าดวงได้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวข้อมูลเนี่ยต้องต้องอัปเดตกับทาง ทางไลน์เราอีกทีหนึ่งนะคะ ตรงนี้แต่ว่าเยอะมากๆเลยนะคะ อย่างที่เห็นนี่เลยค่ะ ติดได้ทั้งตัวกระปุกนะคะ ด้านหน้าแล้วก็ตัวขวดกระปุกก็ได้นะคะ พูดถึงตัว ในส่วนของตัว ขนาดอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนให้แจ้งเรียนแจ้งทุกครั้งในคลิปนะคะ ว่าเวลาที่จะทำสติ๊กเกอร์นะคะ แนะนำว่าใส่ข้อความประมาณนี้เลยค่ะนี่ค่ะ มีรูปภาพเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อความแล้วก็เบอร์โทรแบบนี้เห็นนะคะ งานจริงก็คือเห็นนะคะ มองเห็นเลยเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเยอะไปปุ๊บเนี่ยปริ้นจะมองไม่เห็นนะ เพราะว่าอันนี้ของเราเป็นปริ้นด้วยน้ำหมึก inkjet นะคะ ความละเอียดสูงนะคะ ตัวนี้เนี่ยถามเป็นต้นทุนเนี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณไม่เกินสองบาทนะ ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่มีราคาสินค้าที่สามารถรองรับกับต้นทุนแบบนี้ได้ ก็เป็นอีกหนึ่งขนาดที่สามารถสั่งทำได้นะคะ เห็นไหมคะว่า ตัวนี้จะให้สีสัน สดใสนะคะ เหมือนกันค่ะ ตัวนี้เป็นเกรดสุดคุ้มที่มีความมันเงานะคะ เนื้อเนื้อสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เป็นเนื้อสติกเกอร์ pvc กันน้ำนะคะ ชนิดมันเงาเลยนี่ค่ะ มันเงาพิเศษเลยเห็นไหมคะ เวลาส่องในคลิปจะเห็นเลยว่าเงามากนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่มีหลายน้ำพริกนะคะ ก็ออกแบบมาสักสี่แบบ แต่ว่าขอขนาดเท่ากันพอนะ แล้วก็มาส่งมาปริ้นกับเรานะคะ ซึ่งในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยเราให้คะได้ถึงสี่ชื่อรสน้ำพริกเลยนะคะ รวมกันมาในหนึ่งตารางเมตรนะคะ เราก็ทำให้ได้เนาะสำหรับคนที่อาจจะมีหลายรสรสชาตินะคะ อยากจะขายพร้อมกันเลยก็ สามารถที่จะมาปริ้นกับเราได้นะคะ ของเรานะคะจะส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีให้อยู่แล้วนะ ราคาต่อตารางเมตร เราส่งฟรีทั่วไทยเลยนะคะ แบบนี้ เลยค่ะ พร้อมไดคัตเหมือนเดิมนะคะ ไดคัตนะคะ ถ้าดูจากแบบตัวนี้เนี่ย เราจะไดคัตเป็นรูปทรงนะคะ เห็นไหมคะ จะมีขอบไดคัตเนี่ยค่ะ เราจะไดคัตเป็น ทรงตาม curve ของลูกค้าเลย ก็คือลักษณะจะเป็นลักษณะเหมือนอ่าตัวโค้งนะคะนี่ค่ะ โค้งแบบนี้เลยไดคัตนะคะ ดึงออกลอกแปะได้เลยเหมือนเดิมนะคะ งานนะคะ ดึงออกลอกแปะได้เลยนี่ค่ะ ดึงออกลอกแปะ เหมือนเดิมค่ะ ราคานี้นะคะ ก็กำลังตามหานะคะ ติดต่อเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะ แต่อย่างที่บอกนะคะว่าถ้าลูกค้าท่านใดยังไม่มีไฟล์ เราจะมีลายแบบ template ของทางร้านแนะนำด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ทักหาเรานิดนึงว่ายังไม่มีไฟล์ อยากดูลาย template ของทางร้านนะคะ เพราะว่าจะต้องคุยรายละเอียดเรื่องของอตัวแก้ไขข้อความกันอีกนิดนึงนะคะ ก็สำหรับวันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปดีๆนะคะ ที่อยากมาแชร์ให้กับคุณลูกค้าทุกคนนะคะ ก็ขอบคุณแล้วก็ในช่วงวิกฤตแบบนี้ก็อยากให้ทุกคนค้าขายนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆร้านค้านะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ